สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับ นี่คือศึกที่แฟนมวยถามหากันมามากที่สุดนะท่านผู้ชม ไฟเดือดแรกครับ ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆนักสู้สายเลือดไทยครับผู้เป็นตำนานกับคองหลิงเฟิงนะครับนักชกหัวใจเหล็กจากแดนมังกรครับ ที่วันนี้ครับผมหามาให้ทุกคนได้รับชมแล้วครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมปั้นมือว่าจะโค่นราชันบัวขาวอย่างมวยไทยให้ได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะมาบัวขาวของเราครับชายผู้ สร้างชื่อเสียงให้กับมวยไทยสะเทือนเวทีโลกครับด้วยแข้งซ้ายอันทรงพลังของเขาครับหมัดที่หนักราวกับระเบิดครับและศอกที่เฉือนคู่ต่อสู้มาแล้วนับไม่ถ้วนครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะวันนี้เขาพร้อมจะปกป้องศักดิ์ศรีแม่ไม้มวยไทยอีกครั้งครับท่านผู้ชม ส่วนอีกฝั่งครับคองหลิงเฟิงนะครับดาวเด่นจากจีนครับมาผู้มากับความเร็วครับหมัดที่คมกริบและจิตใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมใครครับนี่ครับคองหลิงเฟิงนะฮะเขาประกาศกร้าวต่อหน้าแฟนมวยว่าผมจะเป็นคนแรกครับที่โค่นบัวขาวว่าอย่างนั้นครับโอ้โหนี่ฮะมา
是昆上传媒为您全力打造的
นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้นะครับแต่มันคือสงครามของสองสไตล์ครับระหว่าง
昆仑决世界极限格斗系列赛东莞站的比赛现场，
มวยไทยกับสไตล์คิกบ็อกซิ่งของจีนนะครับสองนักสู้สองชาติครับ
我是昆仑决乔峰。大家好，我是刘文博。大战即将开始，第一回合，
สองหัวใจที่ไม่มีคำว่าถอยครับใครจะใครจะล้มใครจะยืนใครจะเป็นตำนานต่อไปมาดูเกมมันจะยกที่หนึ่งนะท่านผู้ชม
看双方如何开场。孔令峰，
คู่นี้ชกกันสามยกนะท่านผู้ชม
二零一五年诸神之战八强，
มาฮะของหลิงเฟิงนะฮะเรียกกันสั้นว่าคองนะครับเดินเข้าหาบัวขาวครับนี่ฮะ
国球世界泰拳王者，
เดินเข้าหาบัวขาวนะครับนี่ฮะ
泰拳王子。
โอ้โหไอเครื่องจักรสังหารครับบัวขาวบัญชาเมฆของเรานะครับฉายาที่ผมตั้งไว้ฮะนี่ฮะ
郭球还是非常的认真。我们看看他做的所有的动作，还是
เดินไปแหมปล่อยหมัดครับไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ
这些的试探啊，就显露出郭球一种大将之风，是的，非常轻松、非常流畅的这种试探的转换。
นี่เป็นไฟแรกนะท่านผู้ชมที่ถามหากันเยอะครับนี่ผมจัดหามาให้ชมแล้วครับนี่ฮะ มา นี่บัวขาวก็แทกซ้ายออกไปครับคองเสริมเข่าออกมาครับอู้เสริมเข่าซ้ายครับท่านผู้ชมมา
非常的放松，但是又不轻浮，
สไตล์คิกบ็อกซิ่งของจีนเขานะครับสไตล์การชกของคองนะฮะหลิงเฟิงนะฮะ
稳健。
นี่ฮะ
孔令峰
โยกเข้าหาบัวขาวมาจังหวะจับไม่ได้
孔令峰也是在不断的寻找试探。
是的，孔令峰是曾经在昆仑决南京站
เตะนะครับ จังหวะออกหมัดยังไม่ค่อยมีอะไรกันครับ
一分
ยกแรกครับนี่อุ้ย
三十九秒在第三回合为乌兹别克斯坦的选手
ขาซ้ายขึ้นไปครับแม่ ไอ้เข่าซ้ายบัวขาวหักลงมาครับมา
朱曼贝克霍利波夫，
จิ้มซ้ายลำตัวบัวคองแทงเข่าซ้ายคืนครับโอ้โหมา
而且二零一五年昆仑决的诸神之战八强。
เตะซ้ายตามครับคอง นี่ฮะสไตล์คิกบ็อกซิ่งครับกระโดดหาจังหวะหาตัวเองบัวขาวเตะขวาครับมา
好，郭球一个高扫踢。
อัดท่อนแขนนะฮะท่านผู้ชม จิ้มซ้ายลำตัวแล้วขึ้นบนครับของ ต้องออกจังหวัดยังออกจังหวะออกหมัดยังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะท่านผู้ชมดู
孔令峰的后手直拳命中，但是这个拳比较轻。
เดี๋ยวใครจะออกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบัวขาวโอ้โหคืนแข้งขวาครับมา
这场比赛第一个回合真是
ต่อยขวาครับคอง
这暴风之暴风雨之前的寂静，双方的试探
บัวขาวยัง ดันสู้นะฮะ
虽然出招，
ต่อยซ้ายมาครับอุ้ยเตะขวาครับบัวขาวเตะขวาคืนท่านผู้ชมโอ้โหต่อยซ้ายคืนเอาบัวขาวขวาคืนเหมือนกันครับมาสิครับโอ้โหต่อยซ้ายไปเตะขวาตามครับบัวขาวโอ้โหต้องแบบนี้ครับสไตล์บัวขาวมา
都没有完全的发力。现在两个人开始换拳，
บูดุดันบูแหลกลานครับเตะขวาครับบัวขาวโอ้โหกวาดล่างนะท่านผู้ชมต่อยซ้ายลำตัวครับคอง
低扫踢，孔令峰
จิ้มเข่าซ้ายบัวขาวเข่าเข่าขวาคืนครับมามา
非常的敢打敢拼，意志非常的顽强。
นี่ฮะ จังหวะเตะขวาโอ้โหเต็มหน้าอกกับโอ้โหของไม่ได้บังครับจังหวะนี้ฮะโอ้โหรับไปเต็มเต็มแข้งนะท่านผู้ชมจิ้มซ้ายโอ้จิ้มขวาลำตัวโทษทีฮะอุ้ยกลมไปจิ้มเลยนะฮะโอ้ยมา
非常重的中高段的扫踢，郭球的腹部的击打，
นี่ฮะเดี๋ยวเราก็ขยับเดินเข้าหาสาดแข้งขวาตามครับโอ้โหแข้งตาอุ้ยแทงเข้าขวาครับบัวขาว
高扫踢来自于郭球，袭击，这是一个
สวยฮะ
变线的这种动作的转换。
คองยิ้มครับโอ้โหโดนนะท่านผู้ชมมาบอกไม่เท่าไหร่ครับบัวขาวนี่ครับเตาเตะก้านคอครับโอ้โหมาเจ้าพระคุณโอ้โหประเคนแข้งให้เลยครับแม่พลาดก้านคอของคองไปหนึ่งทีนะท่านผู้ชมมา
再来对郭球飞袭，让两个人分开，然后这时候
อย่ายิ้มให้บัวขาวบนเวทีครับจิ้มเข่าขวาครับโอ้โหของสาดหมัดขวาหมัดซ้ายครับมาไม่ถึงฮะ
孔令峰还是孔令峰是做了做了多次的空拳呀、啊。
บัวขาวทีบยอดหน้าหนึ่งทีครับโอ้โหมาฮะโอ้
郭球的腿法
โห ของยืนชะงักไปเลยครับแหมถีบหน้าผมได้ยังไงครับเตะขวาตามครับบัวขาวโอ้โห
大家都已经耳熟能详，连续的正蹬腿
อย่างนี้ครับ
曾经
ของ
让 K 一的
ทำยังไงฮะ
前王者
บัวขาวสาดแข้งขวาตรงนี้กระเด็นเข้ามุมครับอุ้ยเตะสวยๆท่านผู้ชมเตะปิวตามแข้งครับโอ้ยจังหวะก้มมา
撒豆吃尽了苦头。还有之前在冠军的赛场也是连续的顶膝
ของออกหมัดไม่ไม่เข้าครับเตะ
击败了充满了不幸的顾辉。
ซ้ายก็เตะครับอุ้ย บัวขาวเดินนี่ครับอัดแข้งขวาตามครับบัวขาวอุ้ย
非常重的高扫，看似很轻，但是落点极为的重。
จังหวะออกแข้งนี่บัวขาวหนักกว่าเน้นๆครับดูว่า
哦，身体的打击，
เห็นชัดอยู่แล้วครับจังหวะออกแข้งนี้อุ้ยสาดแข้งขวาขึ้นก้านคอครับอุ้ยติดนวมท่านผู้ชมไม่ไม่ติดการนี่เป็นเรื่องครับมายกหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห
这次的高扫，好，全场非常的寂静。
มาต่อเกมมันยกที่สองต่อฮะท่านผู้ชม
好，第二回合，回合，
มา ของเป็น บัวขาวเดินไฟเดินเข้าหาตอนนี้ครับโอ้โห
罗峰还是试探后手的重拳，
มาเครื่องมันร้อนครับจิ้มเข่าขวาครับอุ้ยหักออกมาครับเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหหักหมุนเลยนะครับมาเสียเหลี่ยมครับอุ้ยของพัดซ้าย
袭击，郭球要做一个转身的半摔，孔令峰是一位反架的选手，这是他的后手拳。
ไม่ถึงครับต่อยซ้ายตรงก็ไม่ถึงครับอุ้ย เตะซ้ายตามครับโอ้ของวิ่งหนีเข้ามุมโอ้โหจังหวะ
还有这个是非常不明智的，不要把这个背
หลวมไปหน่อยครับแหม แต่อุ้ยอุ้ยแทงเข่าขวาท่านผู้ชมโอ้โหกระแทกเข้าไปครับบัวขาวโอ้โหจิ้มเข่าซ้ายหนึ่งทีครับอุ้ยมานี่ฮะเตะขวาหนึ่งทีครับอุ้ยบัวขาว
给郭球。中段扫踢来自于郭球，
จังหวะของมาซ้ายฮะมาเตะซ้ายครับบัวขาวอุ้ยนี่ฮะโอ้โห
重拳来自于孔令峰。孔令峰的后手拳刚才是打中了，
มาโอ้โหเตะขวาอุ้ยเตะขวาตรงนี้ครับท่านผู้ชมอัดเต็มท่อนแขนครับเตะขวาล่างขวาบนครับอุ้ยล่างสลับบนครับบัวขาว
高扫，郭球的这种高扫踢，也是对于孔令峰的后手拳，也就是左手的重拳的遏制。
จังหวะออกแข้งขวานะครับอุ้ยเตะซ้ายหนึ่งทีโอ้โห
前腿的扫踢，
เอา มา จิ้มซ้ายมาครับของ
郭球在
จังหวะต่อยขวาโอ้โหดอกนี้เขาไปอัดเน้นๆครับมา
前的这个距离啊，他的防守可以说真是大道
ถีบออกโอ้โห
至简，大道从简，
ของเอ้ย
看似简单的格挡，但是
มา นี่ฮะไฟแรกที่เจอกันนะครับเตะขวาครับบัวขาวโอ้โหนี่ฮะอู้เสียบเข่าขวาครับบัวขาวสวยฮะอุ้ยจังหวะออกอาวุธนี่แกปฏิปต่อเหลือเกินครับบัวขาวนี่ครับโอ้โหผิวเหลือเกินครับ
绝对是非常的有效。郭球的拳法的连接，郭郭球的这个躲闪也是非常的到位，非常的冷静，只是往右边错了大概
ดูครับออกอะไรก็เป็นอาวุธหมดครับโอ้ยบัวขาว
三到四公分，就非常
ยกอะไรนี่ก็อันตรายหมดนะดูฮะท่านผู้ชม
可以说是非常
เตะซ้ายครับเตะขวาตามครับบัวขาวโอ้โหนี่อัดท่อนแขนฮะมาเสียบเข่าขวาคืนครับบัวขาวถีบเอาคุยมาจากพระคุณจิ้มเข้าอุ้ยจิ้มขวาลำตัวนะท่านผู้ชมเอาตามด้วยเข่าหนึ่งชุดฮะ
精确的躲闪掉了孔令峰的重拳。重拳击腹来自于郭球，现在孔令峰有一些被动。孔令峰啊，因为他的
มา
左手，也就是自己的后手拳，
ของ วนออกข้างครับตอนนี้ฮะเสียบเข่าขวาอุ้ยมันน่าสะบัดท่านผู้ชมขึ้นหมัดครับอุ้ย
刚刚是被一记连续的，现在是郭球的重拳命中孔令峰。
โดนหมัดขวาบัวขาวนะฮะ มา มา โอ้โห ของนี่สู้ยิบตาอยู่แล้วครับนี่อุ้ยจิ้มเข่าซ้ายอุ้ยอุ้ย
可以注意观察哦，这个是这个是袭击，好像打的有点低。
โดนตรงไหนครับ อุ้ย แม่ โดนกระจับหรือเปล่าครับโอ้โห กรรมการบอกให้ลุกครับอุ้ยเดี๋ยวครับใจเย็นฮะกรรมการ
被打到裆部的选手呢，
อุ้ยโดนเข่าโดนท้องหรือโดน
会有短暂的休息时间。
เข่ากระทุ้งซ้ายนะท่านผู้ชม โอ้น่าจะโดนกระจับครับมา
哎，其实可以在双方啊缠抱的时候，可以
คองไม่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 น่าจะตุกติกอยู่แล้วครับแหมน่าจะโดนกระจับจริงๆครับท่านผู้ชม
观察郭球的这种连消带打、边泄劲儿边组织进攻的，
มาบัวบัวขาวจังหวะอัดเข่าซ้ายนะฮะ
是的，非常熟练。
คาบลูกคาบดอกครับโอ้โหเล่นกระจับของคองเลยครับโอ้โห กระจับหลุดฮะใส่กระจับของบัวขาว นี่ฮะไอ้เครื่องจักรสังหารนะครับตำนานที่ผมตั้งไว้ฮะ มันสังหารยังไงได้ฉายานี้มายังไงท่านผู้ชมดูกันนะครับมาสไตล์เกมการชกของเขาฮะ โอ้โห นี่ฮะ บัวขาวบัญชาเมฆครับ ไฟนี้เป็นไฟแรกนะครับที่ถามหากันเยอะครับผมพยายามหาให้ดูนะครับนี่ครับคลิปในตำนานฮะท่านผู้ชม
林峰曾经是二零一三年全国自由搏击七十公斤级的亚军。
ระหว่างบัวขาวกับคองนะครับคองหลิงเฟิงครับนักชกชาวจีนครับที่ชกกันครั้งแรกครับ
现在郭球开始不断的向前压进，
นี่ครับจังหวะต่อยของคองครับออกซ้ายครับมา
孔令峰的两个人开始深化对攻。
ต่อยขวาครับบัวขาว จังหวะเตะขวาของของของคองนะฮะท่านผู้ชม
孔令峰的后手拳以他的左手重拳还是颇具杀伤力。
ทิ่มซ้ายไปหนึ่งทีฮะบัวขาวเตะขวาตามโอ้โหกาแตกหมดครับเตะทิ้งฮะโอ้โหต่อยขวาครับโอ้ยทีบออกโอ้โหนี่ฮะมาลีลาเหลือเกินครับบัวขาวโอ้โหดูฮะ
高扫，低扫。
นี่บิดออกมาท่านผู้ชมโอ้บิดลงไปทิ้งหงายทงหงายท้องหมดโอ้โห
郭球的半摔，
ตีลังกาขึ้นมาครับคองมาขออีกทีแล้วลูกพี่ เตะซ้ายโอ้ยเตะขวาขึ้นก้านคอโอ้โหดอกนี้ท่านผู้ชม
这个太可怕了。
ไม่ของอย่าเผลอนะครับอย่าไปลดการนะครับโอ้ยเตะขวานี่ฮะกาแตกมาครับบัวขาวเตะทีฮะท่านผู้ชม ถีบออกครับบัวขาวกระโดดเข่าลอยหนึ่งทีครับโอ้ยเนี่ยอุ้ย
王林峰已经被逼到了角，现在郭球开始连续的用重踢和重拳予以压制。
ฮุกซ้ายท่านผู้ชมมาจังหวะบวกซ้ายโดนครับ อุ้ยแล้วขวาตามหนึ่งชุดฮะเตะขวาอีกหนึ่งทีครับบัวขาวโอ้โห
郭球现在是不打算让孔令峰出了这个角。
อัดขามุมไม่ให้ออกหนีไปไหนครับดูฮะตีครับเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห โอ้โหถีบออกครับของโอ้โหนี่ฮะ
左前腿，
มาบัวขาวยิ้มนะฮะโอ้โหจังหวะสกัดกั้นของอาวุธบัวขาวนะครับสวยครับคอง
哎呀，郭球呢也是对刚才这个时机的把控啊，
โอ้จังหวะนี้ยืนขาเดียวครับรวบ
也是觉得孔令峰把控的非常的好，
ลงลงลงไปนอนอยู่ข้างล่างครับโอ้โหมา
开去打了。
อือดูฮะ
孔令峰连续的正蹬腿，
จังหวะออกหมัดบัวขาวนี่ครับโอ้ยเตะขวาขึ้นก้านคอ พยายามวัดระยะหลายครั้งนะครับก้านคอโอ้โห
其实从场面上来说，
ของอย่าได้ไปลดการทีเดียวครับมา
郭球从前两回合并没有太大的优势。
ฟ้าผ่ามาหลายรายแล้วครับโอ้โหมาดอต่อแกมันยกที่สุดท้ายครับยกที่สามนะท่านผู้ชม มา
在第三回合当中，
บัวขาวสาดเดินไปสาดแข้งขวาครับโอ้โหอัด
加快了比赛的节奏。
ทีดูฮะท่านผู้ชมอัดเต็มท่อนแขนนะฮะ
郭球开始做连续的腿部的踢击，是的，前腿干扰对方直中腿，后腿连续的
ดูครับ ไอ้เครื่องจักรสังหารนะท่านผู้ชม
直接起高扫踢的进攻，
เดินเตะขวาโอ้โหดอกนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โหพลาดเต็มอกครับเตะขวาแล้วโอ้ยคองครับต้องบังนะฮะอย่าไปยืนรับแข้งครับอุ้ยแทงเข่าขวาหนึ่งทีครับคองพยายามคือได้แข้งซ้ายนะท่านผู้ชม
再来高扫，非常的快。
แต่มันคนละน้ำหนักกันกันเลยครับการออกแข้งฮะท่านผู้ชมโอ้โห ไปยืนแลกแข้งกับบัวขาวไม่ได้ครับโอ้ยเตะขวาหนึ่งทีโอ้โห
这种隐蔽性啊非常强的高扫踢，
ดูฮะท่านผู้ชมมา ของ
郭球来追郭球，
ดูครับเดินเข้าหานะครับ
正蹬腿，
แต่ไม่รู้แกจะเดินเข้าไปหาอาวุธบัวขาวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมดูฮะท่านผู้ชมถีบออกครับบัวขาว
连续的正蹬腿来追郭球。
ถีบนี้ระวังเตะตามนะครับพองถีบครับโอ้ยถีบให้จุกครับดูฮะเสียบเข่าขวาหนึ่งทีโอ้โหบัวขาวมาจะปักคุณดูฮะโอ้กระชากล้มลงไปคามุมครับโอ้โห
看到郭球的这种闪身摔啊，
โอ้ย ของขึ้นมาครับหัวเสียครับเอาไงดีครับมา
非常的娴熟。
นี่ฮะเตะขวาแล้วโอ้ยเต็มท่อนแขนนะเสียบเข่าขวาตามหนึ่งทีครับบัวขา
对，这郭球的这种摔法，即便是如果是进入到M M A 的领域，
วโอ้ย ดูครับเสียบเข่าซ้ายเลยโอ้ย
是的。
โอ้ยดอกนี้ครับชมเตะขวา โทษนะเตะซ้ายครับโอ้โห
鞭拳，是一道漂亮的后手迎击。
โดนเข้าไปเยอะนะครับคอง โอ้ยแต่แก ยืน ยอมรับสภาพได้ครับชมไม่มีอาการครับโอ้โหดูฮะเตะขวาเลยครับโอ้โห
孔令峰如何反扑？
ต้องเอียงหนีครับคองโอ้โหโอ้เสียบเข่าตามครับโอ้ยบัวขาว
再高扫踢，非常的危险。
มาโอ้โห คองไม่มีโอกาสได้คิดเลยครับท่านผู้ชมดูฮะ
国球的连续进攻能力实在是太可怕了。
ไม่ให้คิดเลยครับบัวขาวโอ้โหถีบออกฮะดูฮะ
比赛的时间不多了，其实孔令峰可以放开一搏。
เบียงเดียวครับ นี่ครับยับยั้งความคิดสกัดกั้นอาวุธคู่ต่อสู้ครับอย่าให้ผู้ผู้คู่ต่อสู้เขาได้คิดเอาโหนี่ฮะแบบนั้นนะครับบัวขาว
现在贴身缠抱的时候，孔令峰是比较主动
มา อัจฉริยะศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับบัวขาวชาเมฆครับดูฮะ
实施搂抱，而且贴的也是相对来说比较紧，来遏制郭球的重膝的进攻。
การใช้อาวุธของเขาครับท่านผู้ชม นี่ครับบี้อย่างเดียวครับดูเตะขวาอีกแล้วครับโอ้โห คองไม่รู้จะออกอาวุธลูกไหนนะท่านผู้ชมเสียบเข่าขวาตามโอ้โหดักเข่าขวาดอกนี้สวยฮะท่านผู้ชม จังหวะออกหมัดมาหนึ่งชุดครับโอ้โห ยังไม่ประติดประต่อนะครับคอง
这重拳能否再次发挥前手拳打到？
โอ้ ยจังหวะออกซ้ายบัวขาวหน้าสะบัดเลยครับมาดอกนี้สวยฮะ
刚才孔令峰也是有打到
มา
郭球，
บัวขาวจะเอาคืนครับเสียบเข่าขวาโอ้เข่าซ้ายคืนโอ้โหสองแข้งสามแข้งคืนในแข้งขวาครับโอ้ยเจ้าตัวสะใจครับท่านผู้ชมเตะกวาดล้านอีกหนึ่งทีเสียบเข่าซ้ายหนึ่งทีโอ้โห
但是郭球继续保持自己的进攻，高扫踢。啊，这个假动作非常非常非常暴啊，这种冲撞的。
โอ้ยอัดขามุมครับท่านผู้ชมมา ดูฮะเตะขวาอีกโอ้โหล้มทั้งยืนโอ้โห
但是孔令峰要做一个
แกไปลอยตัวบนอากาศบัวขาวสาดแข้งขวาล้มไปเลยครับโอ้ย
几道的转身后蹬，但是被郭球啊是
มา ไป
高扫踢来迎击。
back kick นะครับบัวขาวโอ้โหแต่ต่อยครับ เดินตามครับดูฮะ โอ้โห หม้อน้ำเดือดคนนี้ครับเตะขวาหนึ่งทีโอ้ย มา จังหวะ
比赛还有
ของทำไงฮะ
十六秒钟，
อย่าไปอยู่ขามุมครับต้องบิดตัวหนีออกมาฮะต้องหมุนตัวออกมาโอ้โหศอกหลังครับท่านผู้ชมเตะขวาตามหนึ่งทีโอ้โห
高扫踢。
มาของพยายามคืนในแข้งซ้ายครับท่านผู้ชมดูฮะ เสียบเข่าซ้ายหนึ่งทีโอ้โหนี่ฮะบัวขาวมันช้ำเมฆ โอ้ยดูฮะท่านผู้ชมโอ้หมดยกที่สามครับโอ้สุดมันจริงๆนะท่านผู้ชม
三个回合，孔令峰可以说是顶。
มา นี่ฮะ มาดูผลการตัดสินครับบัวขาวบัญชาเมฆเป็นฝ่ายเอาชนะคองไปนะครับในไฟแรกของเขาที่เจอกันครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชม มาโอ้ยืนแลกอาวุธกันอย่างสุดมันนะท่านผู้ชมดูฮะโอ้โห และนี่คือบทสรุปครับของศึกเดือดระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับคองหลิงเฟิงนะฮะไฟแรกครับที่เต็มไปด้วยการปะทะอาวุธอย่างดุเดือดรุนแรงและไม่มีใครยอมใครนะท่านผู้ชมสุดท้ายครับบัวขาวคือผู้ที่ยืนหยัดอยู่กลางเวทีครับพร้อมเสียงเฮสะใจของแฟนมวยทั้งโลกครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชม แต่สำหรับคองหลิงเฟิงฮะความพ่ายแพ้ครั้งนี้ครับไม่ได้ทำให้เขาหยุดหายใจนักสู้นะฮะตรงกันข้ามครับไฟในไฟในหัวใจของเขาครับกลับลุกโชนขึ้นมาครับเขาประกาศกลางเวทีด้วยเสียงดังก้องว่าฉันจะกลับมาและแก้มือกับบัวขาวอีกครั้งให้ได้ครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมมา นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามของสองนักสู้นะครับที่ยังค้างคาใจกันอยู่ครับแรงศรัทธาที่แฟนมวยทั้งสองฝั่งรอคอยครับและการกลับมาจะมันกว่าครั้งไหนๆครับท่านผู้ชมจะมีคลิปต่อไปนะที่ผมทำไว้แล้วครับลองไปหาดูนะครับมา ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบศึกเดือดนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดไฟมันๆในครั้งต่อไปนะครับเจอกันใหม่บนสังเวียนต่อไปครับท่านผู้ชม